ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของอันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลนะครับ การเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ อาจส่งผลให้เกิดอาชญากรรมขึ้นได้นะครับ หลายรูปแบบด้วยนะครับ เช่น การถูกขโมยข้อมูล การถูกสวมรอย การถูกทำร้ายนะครับ มาดูการ ถูกขโมยข้อมูลกันก่อนนะครับอันแรกนะครับ การถูกขโมยข้อมูลนั้นก็คือเป็นการนำข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นเนี่ยนะครับ ไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมนะครับ เช่นนำข้อมูลเลขบัตรประชาชนต่างๆนะครับ ไปสมัครบัตรเครดิต ไปใช้เปิดเบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะครับ สองนะครับ การถูกสวมรอยนะครับ การถูกสวมรอยนั้นเป็นการแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของของข้อมูล นะครับ เพื่อหลอกลวงคนที่รู้จักกับเจ้าของข้อมูลนะครับ เช่นหลอกให้โอนเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งการถูกสวมรอยนี้ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ ทั่วไปเลยนะครับ ใน Facebook หลอกปลอมเป็นคนนั้นเป็นคนนี้นั่นเองนะครับ 3 การถูกทำร้ายนะครับ การถูกทำร้ายนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการที่ ทราบที่อยู่หรือว่าตำแหน่งของเจ้าของข้อมูลนะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายได้นะครับ เช่น อาจถูกลักพาตัวได้ อาจถูก คุกคาม การถูกล่วงละเมิดทางเพศนั่นเองนะครับ เวลาเราไปแชร์ตำแหน่งที่อยู่ของเรานะครับ ในโลก โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ใน Facebook นะครับ ก็อาจจะเกิด การถูกทำร้ายในลักษณะนี้ได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องของการแก้ปัญหาเมื่อข้อมูลส่วนตัวถูกเผยแพร่นะครับ เมื่อข้อมูลส่วนตัวถูกเผยแพร่นะครับ ต้องปฏิบัติดังนี้นะครับ 1 ก็คือเราก็ต้องไปแจ้งพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองนะครับ เมื่อข้อมูลส่วนตัวนะครับ ถูกเผยแพร่ต้องรีบแจ้งพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองทันทีนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งตำรวจดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนั่นเองนะครับ เวลาเราเผลออัพรูปที่ไม่เหมาะสมหรือว่า แสดงบัตรประชาชนหรือว่าข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวของเรานั้นในโลกออนไลน์นะครับ ก็ควรจะ บอกผู้ปกครองนะครับ สองนะครับ แจ้งผู้ดูแลเว็บไซต์หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นเอง เมื่อข้อมูลส่วนตัวนะครับ ถูกเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ โดยรู้ถึงแหล่งที่เราเผยแพร่ข้อมูลนะครับ แหล่งที่เราเผยแพร่ข้อมูลก็หมายถึงว่าเว็บไซต์ต่างๆที่เราไปใช้อย่างเช่นเว็บ Facebook หรือว่าอะไรต่างๆนั่นเองนะครับ ก็ให้เรารีบเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็แจ้งผู้ดูแลเว็บไซต์หรือว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อดำเนินการระงับการเผยแพร่ข้อมูลอันนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็มีคำศัพท์อยู่ 2 อันด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับคำว่า private private นะครับ private นั้นแปลว่าความเป็นส่วนตัวนะครับ สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของข้อมูลที่ผู้อื่นไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ อันที่ 2คำว่า password password นะครับ หมายถึงรหัสผ่านนะครับ หมายถึงรหัสลับสำหรับยืนยันความเป็นเจ้าของของเรานั่นเองนะครับ ส่วนใบงานของครูแชมป์ในวันนี้นะครับ ก็จะมี activity ที่ 4.2 นะครับ ให้นักเรียนนะครับ พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วก็ตอบคำถามนั่นเองนะครับ จะมีอยู่ 2 ข้อด้วยกันนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เมื่อนักเรียนอ่าน ข้อความแล้วก็ดูจากสถานการณ์แล้วนะครับ ให้นักเรียนขีดเช็คถูกในข้อความที่ควรทำเมื่อได้รับข้อความดังกล่าวนะครับ แล้วก็ในข้อ2นะครับ ก็ให้ทำการ ขีดเช็คถูกในสี่เหลี่ยมเหมือนกันแล้วก็ในรูปแบบที่อันตรายที่กิ่งอาจได้รับจากการ ถูกเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาที่กิ่งควรทำนะครับ มี2ข้อด้วยกันนะครับ ให้นักเรียนทำ ให้นักเรียน ทำการ ตอบลงในสมุดก็ได้นะครับว่า สิ่งไหนที่ควรทำก็เขียนเฉพาะข้อที่ควรจะทำแล้วก็ บอกเหตุผลนะครับ ส่วนข้อ2ก็ให้เรียนบอกข้อที่ เป็นคำตอบอย่างเดียวก็พอนะครับ กิจกรรมของครูแชมป์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอสวัสดีครับ